สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลูกเกด BMW อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แล้ววันนี้ลูกเกดไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มากับพี่ใหญ่ค่ะ BMW X หก สามสิบ D M Sport ประกอบนอก นับเป็นเจนที่ สาม แล้วนะคะ ในรหัสตัวถัง G ศูนย์ ห้า ค่ะ จะสวยงามขนาดไหนดุดันยังไง ตามลูกเกดมาชมกันได้เลยนะคะ สิ่งแรกเลยค่ะ ต้องสะดุดตากับ กระจังหน้าใหม่ที่มีกิวแบบเรืองแสงค่ะ เรืองแสงยังไงนะคะ เดี๋ยวลูกเกดสาธิตให้ดูค่ะ เวลากดปลดล็อกนะคะ ก็จะเรืองแสงขึ้นมา เราเรียกว่า Iconic Glow นะคะ จะมีการเรืองแสงซึ่งสง่างามมากในยามค่ำคืนนะคะ สะดุดตากับไฟหน้าแบบ laser light ค่ะ ซึ่ง laser light เนี่ยจะให้แสงสว่างส่องได้ไกลกว่า แอล อี ดี ถึง สอง เท่าเลยทีเดียวค่ะ ตามมาเลยนะคะ ชุดแต่ง M Sport รอบคันค่ะ มาพร้อมกับล้ออลอยขนาดถึง ยี่สิบสอง นิ้วเลยค่ะท่านผู้ชม และคาลิปเปอร์เบรกดีไซน์ M สีน้ำเงินสะดุดตาเลยค่ะ จะเห็นเส้นด้านข้างนะคะ มีเส้นที่แหลมคมออกมา เหมือน shoulder line อะค่ะ ทอดยาวมาถึงท้ายเลยค่ะ ซึ่งดีไซน์อย่างที่สองเลยนะคะ ที่เป็นจุดเด่นของ BMW X หก โฉมนี้ก็คือไฟไฟท้ายแบบ L shape ค่ะ จะให้ความยาวเรียวและก็ยาวพาดมาถึงเกือบกึ่งกลางรถเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ซูมมาดูใกล้ๆ เปิดฝาท้ายโดยไฟฟ้าค่ะ จะสอดเปิดหรือสอดปิดก็ได้ค่ะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม กว้างใหญ่มากๆเลยค่ะ ลูกเกดสอดปิดให้ดูนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันค่ะ จะเห็นสปอยเลอร์ที่โดดเด่น ยื่นออกมาค่ะ และก็เส้น Welcome Red Carpet ด้านข้างเลยค่ะ ตอนนี้แสงอาจจะยังเห็นไม่ชัด แต่ยามค่ำคืนสวยงามแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันในรถเลยนะคะ ค่ะ มาในส่วนของภายในนะคะ มาพบกับพวงมาลัย M Sport มีในส่วนของ Paddle Shift ค่ะ และที่สำคัญเลย มี Adaptive Cruise Control ด้วยนะคะ ด้วยฟังก์ชันนี้ หน้าปัดเรือนไมล์เป็น BMW Live Cockpit ซึ่งจะแสดงประมวลผลในด้านข้อมูลการขับขี่อย่างระบบ Entertainment ระบบช่วยเหลือในการขับขี่ และก็โหมดในการขับขี่ได้นะคะ แล้วก็หน้าจอกลางค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ สั่งงานด้วยระบบสัมผัสและระบบ Gesture Control ได้ค่ะ ตรงนี้เลย พาดลงมานะคะ เราจะเห็นเส้น Ambient Light สวยงามมากเลยค่ะ สะดุดตา แล้วก็การตกแต่งของคาร์บอนไฟเบอร์ที่ทำให้รถดูมีความดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ มี Wireless Charging ด้วยนะคะ หลังคาเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบ Panoramic Glass Roof ซึ่งตัวหลังคานะคะ จะสามารถเปิดได้ไปถึงห้องโดยสารตอนหลังเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับ BMW X หก โฉมใหม่คันนี้ ออปชั่นเพียบๆขนาดนี้มาในราคาเพียง เจ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นพิเศษดีๆ กับลูกเกด BMW ได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก เก้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก เก้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ลูกเกดเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ลูกเกดขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย